สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำที่มีหอนำวอนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของหอนำวอกันก่อนนะคะ ความหมายของคำที่มีหอนำวอซึ่งเป็นพยัญชนะสองตัวเรียงกัน เรียกว่าอักษรนำ ตัวหอเป็นอักษรนำไม่อ่านออกเสียง แต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลังตามอักษรนำค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่าแหวน หอวอแอนอแหวน คำที่สองนะคะ คือคำว่า หวี หอวออีหวี คำที่สามคือคำว่าไหว้ หอวอไอไหว ไม้โทไหว้ คำที่สี่คำว่าหวาย หอวออายอหวาย คำที่ห้าคำว่า นกหวีด นอโอกอนก หอวออีดอหวีด คำที่หกคำว่าหวานเย็น หอวออานอหวาน ยอเอะนอเย็น